สาธุ เนี่ยโชเฟอร์นะ อยู่ดีมีความสุขอายุมั่นขวัญยืน อ่าสาธุสาธุ ให้แข็งแรงแข็งแรงนะ โชคดีปีใหม่ปีใหม่ไทยนะ เออวันใหม่ปีใหม่ ใจสุขสีทุกนาทีมีแต่บุญอบอุ่นยิ่ง ยิ่งให้ไปยิ่งได้มาอย่าชังจริง ขอชายหญิงอย่าทิ้งธรรมจากจำเลย เออโยมโยมตั้งใจก็ได้บุญแล้วนะอาตมา รับอาหารนะอาหารเจ ส่วนเงินนี่ก็ ให้โยมเป็นขวัญถุงนะ โยมโยมได้ทำบุญแล้วนะให้เป็นขวัญถุงนะให้เก็บไว้นะ เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะ ให้อยู่ดีมีความสุข สาธุสาธุ สาธุนะ ได้ได้บุญแล้วนะได้ทำบุญแล้ว ส่วนเงินก็ เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะ สาธุ